สบายดียินดีต้อนรับกับสูฮานเพนดาเทตูเดอร์มุ่นีลูกค้าก็จะมาซักเต็มมนาทองลูกค้าเขานี่ก็เป็นเซียวของสร้างเองจักเซียวไปยุทั้งใดมาฮเบิรงติดนวดติดเข่าปานเจ้าฟ้าพญาเทนก่อนอืเมื่อเท่ากับมาวางขนาเรือจะสยาซาเมื่อใดขนาตามที่ต้องการแล้วก็แปะเปะยาซาจิมจิมลูบไปลูบให้ทั่วบอนทีเจซาซายาซาก็ค้ายๆคือแบบเท่าท่าผิวนเลยลูบลูบให้ทั่วบริเวณบอทีเท่าจะซักแล้วอวอนเพคอารเพกปะไวประมาณสามส ส0ถึง40ี่ทีหรือว่าอยากให้โดนก็นั่นก็หาซิบก็ดีเพื่อ,อาย,ยาซาซึมเข้าผิวหนังเฮาจึงบ่จเจ็บในขณะที่ทายาซาเพื่อไว้เสียเวลาเฮาก็มาดาบไล่พระว้เมื่อเวลาหอดสีสิบนาทีเฮาข็มาเซ็ตยาซาออกแล้วก็มาว่างตำแหนง่งจุดใดที่วาย,ยังบันเต็มท้องดีเฮาก็กเอาบิกโฟตสีแดงเพื่อมาเต้มแบกคกาพระว้เมื่อซักไปได้ครึ่งหนึ่งเสียวกว่าพักผ่อนซุบยากรเมื่อซักไปได้เก่าสเซเพื่อบ่ให้เสียเวลาเฮาก็มาใส,ส,ส,ส่ยาซาอีกเบื้องหนึ่ เศีเยน้องเบืองหนึ่งแล้วแล้วเขาก็มาวางตำแหน่งสักอีกเบืองหนะึ่งเสียวว่าโอเคเอาตำแหน่งนี่เมื่อเวลาผ่านไปสามสัโมงไปไลยก็สําเร็จเป็นเทียบห้อยเดินเสยนเตรียมหนาท้องลายก็จะออกมาประมาณนี่ลายนี่ใช้เวลาไปสามสัโมงไปยาาอย่าซ่เาเมื่อสามลอดเซียวสิงว่าถ้าบ,บุมียาซานี่ลายบล้วแท้ๆก็จบไปสําหรับการเดินเสครั้างนี่ลูกค้าเซียวสิงเล่าป้านเตาขัดซัดหอยดำล้อบลลอก็เบิ้งแต่โซงผูมันเลย